เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Face of Universe
หากคุณกำลังมองหาพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง เสริมดวง เสริมโชคลาภ สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของเรา Face of Universe มีพระเครื่อง เครื่องรางของขลังมากมาย ให้คุณได้เช่าบูชาและร่วมประมูล หรือติดต่อเข้ามาที่ LINE @477ffjej อย่าลืมเข้ามาร่วมประมูลกันนะครับ
ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวบัญชาเมฆ ชื่อในวงการว่าบัวขาว เป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับในวงการการต่อสู้ระดับสากล โดยเฉพาะในทวีปยุโรปและประเทศญี่ปุ่น เคยเป็นนักมวยไทยสังกัดค่ายมวยป.ประมุข บัวขาวได้แยกมาก่อตั้งค่ายมวยบัญชาเมฆ ซึ่งมีนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงอีก2คนคือ ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆ และนารุโตะบัญชาเมฆ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 บัวขาวได้จัดการเปิดของขลังที่สะสมมานาน หนแรกตามคำเรียกร้องของแฟนๆ จะมีรุ่นใดบ้าง แอดขอยกตัวอย่างมาสัก 5 รุ่น ให้พอได้หอมปากหอมคอกันนะครับ 1. เหรียญพระมหาชนก เหรียญพระมหาชนกเป็นเหรียญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ขนาดกำลังทรงงานและด้านหลังเป็นรูปพระมหาชนกกำลังว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทร เหรียญพระมหาชนกจะแบ่งออกเป็นจำนวนพิมพ์ดังนี้ 1. เหรียญพระมหาชนกชุดใหญ่จะแบ่งออกเป็นเนื้อทองคำหนัก 34 กรัม เนื้อเงินหนัก 23 กรัม เนื้อนาคหนัก 24 กรัม และหนังสือพระมหาชนกเล่มสีน้ำเงินปกแข็ง 2. เหรียญพระมหาชนกเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่จะแบ่งออกเป็นเนื้อเงินใหญ่กับหนังสือพระมหาชนกเล่มสีแดงปกแข็ง 3. เหรียญพระมหาชนกชุดเล็กจะแบ่งออกเป็นเนื้อทองคำหนัก 10 กรัม เนื้อเงินหนัก 7 กรัม เนื้อนาคหนัก 7 กรัม และหนังสือพระมหาชนกเล่มน้ำเงินปกอ่อน 4. เหรียญพระมหาชนกเนื้อเงินพิมพ์เล็กจะแบ่งออกเป็นเนื้อเงินเล็กกับหนังสือพระมหาชนกเล่มสีแดงปกอ่อน ปีที่ผลิตจะเป็นปีพุทธศักราช 39 2. เหรียญ 25 พุทธศตวรรษ เมื่อปีพุทธศักราช 2500 ได้มีพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย และเป็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วย นอกจากนี้ยังมีการสร้างพระพุทธลีลาสูง 2,500 นิ้ว หรือ 62.50 เมตร บนเนื้อที่ 2,500 ไร่ที่ตำบลศาลายา จังหวัดนครปฐม หรือที่เรารู้จักกันในนามพุทธมณฑล ณ พื้นที่ดังกล่าวได้จัดสร้างพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษทั้งหลายขึ้น ซึ่งมีรายละเอียดในการจัดสร้างดังต่อไปนี้ พระเครื่องเนื้อทองคำแท้สร้างเพียง 2,500 องค์ พระเครื่องเนื้อชินสร้าง 2,421,250 องค์ พระเครื่องเนื้อดินสร้าง 2,421,250 องค์ พระเครื่องชนิดเหรียญนิกเกิลสร้างเพียง 2 ล้านเหรียญ 3. เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปีพุทธศักราช 2503 สำหรับเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2503 โดยบรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้ขออนุญาตจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูยานวิราชเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2502 พร้อมรับพระราชทานสัญญบัตรพัดยศ ร่วมกับโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ 83 มีการจัดสร้างเป็น2เนื้อคือ เนื้อเงินจำนวนเพียง 83 เหรียญตามอายุ และเนื้อทองแดงรมดำจำนวน 15,000 เหรียญ 4. พระขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคล พระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล นับเป็นพระเครื่องอันเลื่องชื่ออันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยมูลเหตุการจัดสร้างความงดงามของพุทธศิลปะ พุทธลักษณะรวมถึงพุทธคุณที่เป็นเลิศครบครัน จัดเป็นต้นแบบของพระพิมพ์ขุนแผนที่ได้จัดสร้างกันต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งต่อมาภายหลังปรากฏพระขุนแผนเคลือบตามกรุอื่นอาทิ กรุโรงเหล้ากรุวัดเชิงท่าและกรุบางใหญ่ซึ่งมีพุทธลักษณะเหมือนกับพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลทุกประการ และ 5. พระปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนวัดท่าราช พระปิดตาของหลวงปู่จีนนี้ก็จัดเป็นอีกหนึ่งพระปิดตายอดนิยมในชุดเบญจภาคี ซึ่งพิมพ์ทรงพระปิดตาของหลวงปู่จีนจะจำแนกพอเป็นที่สากลได้ดังนี้ 1. พิมพ์แข้งหมอนใหญ่กลางเล็ก 2. พิมพ์เม็ดกระบอกใหญ่เล็ก 3. พิมพ์กีบบัวเสียนหม่นใหญ่เล็ก 4. พิมพ์กีบบัวเสียนแหลมใหญ่เล็ก 5. พิมพ์ไม้ค้ำเกวียนใหญ่กลางเล็ก ส่วนเนื้อพระปิดตาหลวงปู่จีนจะเป็นเนื้อผงคลุกรัก ส่วนใหญ่จะจุ่มรักหรือทารัก จะเห็นเนื้อในเฉพาะส่วนสูงที่ถูกสัมผัส เนื้อส่วนมากจะเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง เนื้อจะละเอียดมาก ทาถูกเหงื่อจะออกน้ำตาลเข้ม
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ